สวย
แล้ว ทำไมผมเห็นคุณครูยังไม่กางร่ม
คุณ เห็น
อ๋อมัน
เห็นแล้วของเราก็เป็นร่มทหารไง
อ๋อ ไม่เห็นจริง ตั้งพันกว่าเมตรเรามา
เฮ้ย มาหรือยังเน็ตขอเช็คซิ
สายเคเบิล
เน็ตมาเดี๋ยวนี้
สายเคเบิลขาดผม ตรง ตอนนี้เราก็ไป
เอาไม่มาเลยวะ
พยายามที่จะเข้าไปแล้วก็ไปตามหาพ่อใหญ่ตุงปุย คาดว่าน่าจะถึงประมาณอีกพันเมตร ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหนึ่งพัน สามร้อยกว่าเมตรหนึ่งพัน สิบสองเมตรตอนนี้เหลืออยู่เก้าร้อยเมตรเราก็จะถึงที่พ่อใหญ่ตุงปุยอยู่แล้วเราก็จะพยายามที่จะเข้าไป ให้ถึงที่สุด ตอนนี้ผมจะทำการดิ่งแล้วนะครับ เนื่องจากกลัวมันไม่ถึงผมก็จะทำการดิ่งเข้าไปที่บ้านหลังใหญ่เลยเนื่องจากบ้านหลังนั้นมีลิฟต์จะไปหาพ่อใหญ่ตุงปุย ใกล้แล้วนะครับ ถ้าเหลือห้าร้อยเมตรผมจะทำการดิ่งเลยนะครับ โอ้หกร้อยเมตรแล้วผมทำการดิ่งไปที่เรียบร้อย ผมดิ่งเข้ามาแล้วพ่อใหญ่ตุงปุย รอก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะเชิดออกวง เราก็จะเชิดเข้าไป เชิดเข้ามาฝั่งนี้ เชิดเข้าไปฝั่งนี้พอดี ตอนนี้ผมได้เชิดเข้ามาแล้ว เชิดเข้ามาฝั่งนี้แล้ว เชิดออกมาแล้ว เชิดขบวนนี้ ตอนนี้ได้ทำการเข้าไปที่หลังบ้านที่พ่อใหญ่ตุงปุยอยู่แล้วลงหน้าต่างพอดี มีคนโดดลงกับเราด้วย ช่วยด้วยปืนก็มาเอาตรงนี้เดียวกัน ตอนนี้ได้ปืนแล้วก็ รีบเลยรีบเลยรีบขึ้นลงบนเลย มายัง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 
มีคนมีคน
เคลียร์คนก่อนหรือเปล่าเปิดประตู
มีคนมีคน
เปิดประตูลิฟต์หน่อยได้ไหม เปิดประตูลิฟต์หน่อยได้ไหม ไปเปิดประตูลิฟต์ให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
กดมา
เอามาหน่อยเอามาหน่อย โหเกือบตาย
เปิดเปิดเร็วๆรีบเปิดรีบเปิด สวยครับสวย
ได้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  มันเปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
ไหนเหรอ
มุมนะมุมนะ
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว อ๋อต้องเปิดตรงนี้
ระวังให้อยู่ใน เข้ามา เราจะพาไปเอาผู้ใหญ่ตรงคุยกัน ไป ชุบ
มันต้องอยู่ที่โล่งๆเหรอมันถึงจะได้
ใช่แล้วครับ พูดไป
โอ้แพะมันช่วยอะไรอ่ะ
แพะเก็บไว้ไปแลกของ มีที่ชุบไหม เออพอได้พ่อใหญ่ชุบมาแล้ว
ไม่มีเลย
มีที่ชุบไหมพ่อ ขอเป็น เอเคดีกว่า
ไม่มี ไหนพ่อใหญ่ตรงปุย เก็บหรือยัง
เก็บแล้วเก็บไปครับ ใช้ดิ
มันใช้กี่อัน
ใช้อันเดียวครับพ่อใหญ่
ไหน
คุณจะเอาไปใช้เหรอ
ก็ ไหนเออไปลองใช้ไม่รู้ใช้ยังไงนะ
ลงไปฆ่ามันลงไปฆ่ามันนะลงนะลงนะ เห็นไหมนะเห็นไหมอยู่ด้านล่าง
ได้ได้อ่ะ
เห็นลงแล้ว ลงเลยนะลงเลยนะ อ่า ลงมายังครับลงมายัง
มาแล้ว จะตายแล้วทางนี้จะตายแล้ว
จะตาย มาเติมมาเติม
โอ้ยข้างหลังช่วยหน่อยถูถูถูช่วยหน่อยมันก็วิ่งขึ้นมาตามทูมากูวิ่งหนีหางจุดๆเลย
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อย มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ได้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 
เร็ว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 
ได้ได้เติมแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีกระสุน รีบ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 เข้าบ้าน เยอะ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  คนยิงเรา
Final call. All passengers should be on board immediately.
เป็นคนยิงเราก็เป็นคนยิงเรา ไปอยู่ทางไหนวะติดบั๊ก วาบลงไม่ได้
อุ้ยโดนแล้ว
ลงไม่ได้
งานเข้าโดนลุม
โอ้กว่าจะลงได้
Help!
มัน
อ้าวโดนอะไรอ่ะ ทูช่วยหน่อยรถไฟรถโอ้มันตามมาแล้วดู
Marked a location.
ดูมันเห็น
เราไปช่วย
อ๋อช่วยหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงก่อนยิงก่อนยืนยิงเลยยิงที่ข้างหลังมัน มันมันตามมาฆ่าคุณครูคุณครูโดนรถไฟยิงคุณครูโดนรถไฟชนยิงวิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆมา เออเหาะมาเหาะมาเหาะมา
ใจเย็นใจเย็นครับ
เดี๋ยวคุณครูอยู่ตรงนี้
ปรมาจารย์
เอามามา
ปรมาจารย์ ปรมาจารย์มาแล้วครับ นิ่งไว้
มันมันเห็นรถโดนรถไฟชนกระเด็นมาถึงนี่เลย
คุณโดนรถไฟชนเหรอ
ไกลไหม
ไกล
ใช่กระเด็นมาถึงนี่เลย
แต่ยิงมันล้มแล้วนะไอ้ตัวนั้นอ่ะ อยู่ด้านหน้ามั้ง จะเข้าไปอีกไหม
เอาเราทำไมเหาะมาได้อะเราไปเล็งใส่อะไรทำไมเหาะได้
เล็งใส่ดินเล็งใส่ดิน
อ๋อเล็งใส่ดินก็เหาะได้อ๋อ
ใช่ใช่ เอาผมยิงมันล้มแล้วนะ
ไปไปไป เฮ้ยระวัง
อะไรปืนโคตรดีด ปืนดีดเกิน หาตั้ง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 สไน
หาตังค์สายวิ่งเขตตังค์เลย
หนึ่งพัน ต้องขอโดบยาก่อนนะ เพราะกูเห็นกระเป๋าเบอร์สอง โว้ย ที่เราอยู่สองคน กลัวอะไร เออ ออกมาเลย มาเลยออกมาเลย พ่อใหญ่ตรงคุยพร้อมใช้งาน ตอนนี้ผมจะทำการเรียกพ่อใหญ่ตรงคุยออกมาโอ้พ่อใหญ่ตรงคุยออกมาแล้วหน้าตาอุ้ยหน้าตาหล่อเหลามากเลยรอบนี้พ่อใหญ่ตรงคุยของผม คุยเล่นอยู่นะครับตอนนี้ มาดูรูปรอบพ่อใหญ่ตรงคุย กันครั้งหนึ่งมานานแล้วใน พระไตรปิฎก
ครูมันเขาไปหมดแล้วเขาไปหมดแล้วมันมีแค่สองคน เอามีคนมาเพิ่มแล้วครู ไปจัดการมันหน่อย
ขอกลับคืนร่างก่อน หาตั้ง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 
มันขี่รถอยู่ทางไหน
มาเลยนะเดินตามมา
นั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนั้นกล่องอยู่ตรงนี้กล่องอยู่ตรงนี้กล่องอยู่ตรงนี้ มา ในกล่องมีตังทุกอันในกล่องมีตังทุกอัน
เอส เอสเอส สไนสไนอันใช้สไนอันเอเคเอ็นมาแล้วครับ มันไม่พอก็ซื้อเป็นสโคปก่อน สโคปสี่ขอขอขอ ไว้
เอาเลย
หกคนหกคน
สวยแล้ว
สวยนะ มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันจะ อืม เห็นก็ตายอ่ะ เห็นแล้ว
กดเห็นกลุ่มโมเห็นแล้วแล้วทางนู้นทางนู้นทางนู้น
Marked a location.
อย่าพึ่งได้ไหม
กดกดมุมมองนะกดมุมมองมันจะได้ไม่บังกดมุมมอง พี ที ที
เฮ้ยผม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 คลอดลงมาแล้ว ตายตาย มีคนยิง ลงมายังลงมายัง เป๋าสามว่ะ มาคนแล้ว มีเป๋าสาม เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อน
หึ ใครยิง
ผมยิง นึกว่ามันจะยิงรัวได้ ขึ้นบนขึ้นบนพอวงบีบมันวงจะบีบนะ
เราอยู่ในเขต เราอยู่ในวง
เอา เกาะไม่ได้ กูมีตังค์กี่บาทวงบีบแล้วออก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 ไป เราก็ไปเล่นเล่นที่ใหม่
เอาไปไป
พ่อใหญ่ตรงคุยมา ตอนนี้
ไปไปไป
ผมก็ทำการอัญเชิญพ่อใหญ่ตรงคุย แต่พ่อใหญ่ตรงคุยบอกว่าต้องการที่ พ่อใหญ่ตุงปุยสุดหล่อมาแล้วรอบนี้ จะขี่ไหม มารับแล้วครับ ขึ้นพ่อใหญ่ตุงกุยมาเลย แล้วก็กดดู
เฮ้ย มันได้ได้ได้ลองลองลองกดใส่พ่อใหญ่ตรงปุยก่อน เอ้าทำไมมันเล็งไม่ได้วะ
เร็ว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 วงบีบแล้วพ่อใหญ่ตุงกุยไปก่อนนะครับ
พ่อใหญ่ตรงปุย
เออ ลองกดลูก
หูดูดโคตรไกลไปเลยไปเลย
ลองลองกดลองกดลูกกระตาแล้วก็ดูหน้าพ่อใหญ่ตุงกุยให้ดี รอบนี้พ่อใหญ่ตุงกุยมาแบบ
เฮ้ยอันนี้รูปหล่อว่ะ
มาแบบหล่อๆเลย ตอนนี้พ่อ
ใช่ตอนแรกพ่อใหญ่ตรงปุยแก่มาก
หน้าตา โคตรแย่เลยนะครับ รอบแรกพ่อ
เออเนี่ยโดดทีเดียวไกลกว่าวิ่งอีกลองวิ่งดิลองวิ่งเร็วๆดิไวอยู่ไหม
พ่อใหญ่ตุงกุยจะพาไปร้านค้าโดยการโดดแบบ ดิจิตอลเออพ่อใหญ่ตุงกุยครั้งสุดท้ายพ่อใหญ่ตุงกุยหมดแล้ว
อืม
ถึงร้านค้าครับตัดสินใจเราจะเหาะไปกัน กันเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดสินใจไปร้านค้านะครับ เหาะไปแล้วนะครับ เหาะมาเลยนะครับเหาะมาไหวไหม ด้านหลังมีคนยิง ผมว่าไปซื้อสไนก่อนดีกว่าเหาะมาเหาะมา ไปถึงร้านค้าแล้ว อุ๊ยด้านหน้าก็มี แก๊สจะหมด เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้า บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
Attack the mark.
แชทมา ตำแหน่งศัตรูอยู่บนบ้าน ตำแหน่งศัตรูอยู่บนบ้าน ได้ยินแล้วตอบด้วย
เฮ้ยเราจะโดนระเบิดนะ
มันอยู่ด้านล่างบ้าน Go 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 เจ็บเจ็บเจ็บ
มันมีสองคนมันมีสองคนมันมีสองคน
Go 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 go
มีสองคน
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอ้โห โหดมาก บอกเลยว่าโหดจริงไม่กิ้งกอก รับประกันจอกหลอกปนอกกอกแกก
เป็นไงครับเป็นการแรปที่เยี่ยมยอดมากเลยแต่ลูกกระสุนหมดตามเคย พอมีลูกกระสุนไหม ลูกกระสุนสีฟ้า
มีอยากได้
ปืนลูดไหมปืนลูดนะ
สีฟ้าเหรอ
ปืนลูดนะคุณครูรู้จักไหม ปืนลูดนะนะ
ไม่น่ามีนะสีฟ้า
โอ้ไม่มีก็สวยแล้วล่ะ
ไม่มีสีฟ้าไม่มี
เราไปร้านค้ากัน
มีคนมามีคนมา
มีคนขับรถมีคนขับรถ
สู้ก่อนสู้ก่อน
มีคนขับรถมาครับ
มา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 ลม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 
อยู่บนหลังคาแล้ว
เอาคือกูโดนแล้วล่ะ
ขึ้นมาบนหลังคาแล้วผมเจ็บหนักผมวิ่งมาอีกทางหนึ่งผม เดี๋ยวยิงให้จ้ะ อะไรสไนไม่เล็งให้เสย ล้ม ชุดสีชมพูนะ
อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน mark หน่อย
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
อยู่ทางไหน mark หน่อย
หลังต้นไม้มาร์กอยู่ไง ตายตายหมดตายหมด
ไหนไม่เห็นเลย
ตายหมด ร้านค้าอยู่ตรงไหนนี่
เอา โหดไทยแลนด์
เออจะตายครับจะตาย โอ้โดดลงมาแบบไม่กางร่ม เกือบตายครับ
ร้านค้าอยู่ไหนมารับมาขึ้นรถด่วน
เออเออเออ เออเออผมคาดูแผนที่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ปืนบ่มีลูก ยัง ล้มยัง
ล้มแล้วตายแล้ว
โอ้โหเงินมาตื่มหน่อยได้ไหม
เกือบ เอามีที่ซื้อของหรือยังล่ะ
มีแล้วนี่ด้านหน้าเนี่ย ผมจะซื้อแบบประหยัด
เอามาเลยงั้นน่ะ
ซื้อสไนกากแล้วสไนโหดไม่ได้ซื้อเลี้ยวเข้ามาสิ อ้าว
เอามาเร็วๆคนมาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลยเอา snipe โหดๆหน่อยเด้อ
เอาซื้อแล้ว
ถ้าของมันเยอะก็เอาไปเลย
กลัวเงินไม่พอหลุดซื้อไปแล้ว จะซื้อแค่ scope แปดตอนเนี้ย
ได้ได้ไหนของแต่งเอ้ยของเยอะมากเลยครับ
ก็ กระสุนสีเขียว
เอาคนไหมขึ้นบนหลังคาไหม
โอ้โหเงินไม่พอ นี่ไงนี่ไงเงินเงินเงิน เก็บกระสุนเขียวก่อนครับ นี่ไงเงิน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 
นี่ไงเงิน เอาเอาเอาเลยเอาเลย
จะขอเงินไปซื้อกระสุน
เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้างบนให้ มีเงิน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 มาเอา เดี๋ยวหาช่วยไปเดี๋ยว พอไหมพอไหมขาดเท่าไหร่บอกด้วย
ขาดอีกสามบาทซื้ออันที่ชุบเพื่อน ที่ชุบเพื่อนนะอีกสามบาทมา
เฮ้ย
กดผิดกดผิด
มีคนมีคน
ผิดกดอีกสามบาทโยนมาโยนมา เอาไปชุบเพื่อนได้อันเนี้ยมีคน
มันไม่มี
มีคนโหนสลิงมามีคนโหนสลิงมา ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว โหนสลิงอยู่ด้านบน ออกไปตายแน่
ใช่ใช่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
ด้านหน้าก็มีคนอีกมันลงมาแล้ว
มีคนโดดอยู่
มันลงมาแล้วออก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 
เห็นตัว
ออกออก
ทางขวาขวาขวาหลายคนเลยระวังระวังอย่าออกไป
เจ็บผมเจ็บผมเจ็บอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ลูกกระสุนจะหมดลูกกระสุนจะหมดยังเหลือยังยังเหลืออยู่ด้านซ้าย ซ้ายมือนะ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ออกออก ออกครับออก ตาย
เก็บเอาเงินไหม
เก็บเงินไปทำอะไรครับ เหลืออยู่เงินมีอยู่แปดบาท มีเงินไหม จะไปซื้อ
โอ้ก็ไปซื้อชุบไง
ไหนไหนไหนเอาไปซื้อที่ชุบเพื่อนมันเป็นสาย support มันมีที่ support วางเลยรีบรีบรีบ
เหรอ
รีบรีบ
นี่ไงเอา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 เลยเอาเลยเอาเลย สาย support ต้องแบบ นั่นนะ ต้องไวนะสาย support
โอเค มันบอกว่า ยาพกพาได้รับ การฟื้นฟู ปฐมพยาบาลฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเร็วขึ้น หรือแล้วครับ เอาเก็บไม่ได้ เจริญพร เก็บได้แล้ว
โอ้หลังคานี่มันเป็นทรงแหลมมันโอ้ยมีคนมีคนมีคนช่วยหน่อย
Marked a location.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
Marked a location.
ฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่ง
Marked a location.
มาเล่นหน่อยนะ อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวครับ คุณครูตาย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 ด้านหน้าด้านหน้า
เออ
ด้านหน้ายิงดิ
โดนโดนโดน
โดดโดดโดดลูก
โดนโดนทางนี้โดน
ล้ม ขอหัวเน้นๆแล้วก็แล้วกัน
อุ้ยยังแม่นเลยอ่ะแม่นมากอ่ะ
ขอหัว
เฮ้ยโหดเล่นเล่นไปเล่นมาทูเริ่มโหดแล้วนะ
พ่อใหญ่ตุ้ง
มามามาเอารถเอารถเอารถรถอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อใหญ่ตรงปุยมาเอารถก่อน
ไม่ไม่จะขึ้นพ่อใหญ่ตุ้งปุยไปไม่ต้องขึ้นรถมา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  พ่อใหญ่
ไม่ไม่คอยเอาไว้ใช้ตอนจำเป็น
พ่อใหญ่ตุ้งปุย จำเป็นเลยตอนนี้นะ
มันไม่จำเป็นเลยตอนเนี้ยมันเอามาเลยเอามาแข่งกันกับรถเอาอยากรู้ว่ามันจะไวกว่ารถไหมอ่ะ
ไป โอเคโอเคโอเค
พ่อใหญ่ตรงปุยนะมา
พ่อใหญ่ตุ้งปุยใช้ได้ด้วยนะครับ
น่ะ
โอเค
แล้วทำไมบอกว่ามันไม่ไวอันเนี้ยขี่ยังไม่ทันพ่อใหญ่ตรงปุยเลย
อีกห้าสิบกว่าวิพ่อใหญ่ตุ้งปุยจะใช้ได้ ใจเย็นนะครูดาวอยู่ หลังคาส้มหลังคาส้มหลังคาส้มตำแหน่งยิงดีมีคนด้านหน้า
ไม่ไม่ไม่อย่าไปเอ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 าของ
Marked a location.
พอมีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้า
Attack the mark.
บ้านส้มบ้านส้ม บ้านส้มมีคนด้านหน้านะ
เอามาหน่อยงั้นนะ
นั่นไงเดี๋ยวเพิ่งยิงนะเดี๋ยวผมยิงเดี๋ยวผมยิงอันนี้ให้ เขาเรียกยิงอะไรนะครับ อ้าว
ไรเฟิลไรเฟิลยิงเลย
ไม่ไม่ ยิงอันเจาะเกาะก่อนให้มันเลือดน้อยแล้วค่อยยิงมันจะตายง่าย ลืมซื้อจุกปืน
ได้จัดเลย
เจริญพร เงินไม่พอไง
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไปเลยไปเลยไปเลย กู้กู้กู้ ช่วยกันช่วยกัน กู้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  มันอยู่ตรงไหน เขาเงียบไปแล้ว
ในบ้านหรือเปล่า
คุณครูเดินมาหน่อยได้ไหม บางทีมันก็จะวิ่งไปแล้ว หรือว่าจะให้ผู้ใหญ่ตุงกุยไปรับ ไหม ถ้าเห็นจะลงไป
เอ้า
โอ้ยไง เพื่อนเพื่อนร่วมทีมแบบเร็วด่วนแบบช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เร็ว ไปดอกฝั่งนู้น มาจะพาคุณครูไปเอา พี ไอ ดี พร้อมยัง ออกมาออกมา พ่อใหญ่ตุ้งคุยมาแล้ว มามา ขึ้นเรื่องขึ้นยัง
กระดุกกระดิกขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
พ่อใหญ่ตุ้งคุยโอ้โหโคตรแหลก เด็ดช้า
โอ้โหเหมือนจะชอบพ่อใหญ่ตรงปุยมากเลยนะ
เร็วๆพ่อใหญ่ตุ้งคุย พ่อใหญ่ตุ้งคุย
น่าจะไปแย่งกันกับนายเต้ยแล้วล่ะถ้านายเต้ยเล่นก็
พ่อใหญ่ตุ้งคุยมีคนอยู่
ด่วนเลยด่วนเลยอุ้ย ไวมากว่ะโอ้โอ้โดนยิงแล้ว
คนยิงหัว
เร็วๆพ่อใหญ่ตรงปุย พอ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 พ่อใหญ่ตรงปุย
ไปไปไป ยิงจากทางไหนวะ
พ่อใหญ่ตรงปุยมาเอาสไนโหดมาเอาสไนโหดเร็วๆพ่อใหญ่ตรงปุยมาเอาสไนโหด
ไม่คุณครูเอาเลยคุณครูเอาเลยคุณครูเอาเลยเอาเลยเอาเลย มันมีกี่ลูกล่ะสไน
อุ้ยสไนอันละสี่สิบไง
อ๋อสไนอันละสี่สิบเอา
มาเอาหน่อยจะได้แรง
เอาเอาเอา
เออ
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะเอาชุดเดี๋ยวเอาชุดให้ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเร็วๆมามา
ไม่ใช่มันเป็นสไนรัวผมไม่เอาไม่ชอบ จะเอาของแต่งมันเฉยๆมันเป็นสไน
เอา สไน เอ็ม สิบสี่ไง เอ็ม สิบสี่นี่แม้ไม่เห็นเหรอ
ไม่เอาไม่เอาตัวนั้นไม่เอา มันยิงมันยิงสิมันยิงรัวผม
เอาตัวแรงไม่เอาเฉย
ผมจะลากยิงไหมว่าผมจะลากยิงทีละนัดเอา อันนั้นมันยิงรัวตึงตึงตึงนะ
เอาก็อันเนี้ย ไม่ได้ยิงรู้ว่าตัวนี้แรงอ่ะ N เอ็ม สิบสี่ไง ไม่ใช่เหรอ
ไปไปบ้านส้มบ้านส้มบ้านส้ม ไปบ้านส้มกัน ไปมีคนมีคน มีคนอยู่บ้านส้ม เออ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 
โอ้มาเอาชุดมาเอาชุดหายตัวเร็วถ้าจะเล่นสไนนะ
ล้ม คุณครูล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้ว บ้านส้มบ้านส้ม
Attack the mark.
ชาร์จชาร์จ เฮ้ยไปสองตัว สองตัวลงตัวลงตัว สองตัว โอ้ยอุตส่าห์ยิงล้มว่าอยู่มันทำไมอ่ะ ไม่ตายมันสองตัว
อยู่บนบ้านนะระวังนะอย่าเข้าไปนะ กำลังเล็งให้อยู่
ได้ได้ได้ ตัวหด
เฮ้ยมีคนโดดมา เออเออโดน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  โดนโดนโดนเจ็บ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  ดูดูดูช่วยหน่อย
เห็นอยู่เห็นอยู่ ล้มตาย ตายนัดเดียวครับนัดเดียว ชุดดำตายแล้วด้านหน้าคุณครูเหลือเหลือบนบ้านเหลือบนบ้าน
โอ้ยมันถูกหวยเลยวะ ดูมันถูกหวยเลยมีคนเอาอันนี้อันนี้มาให้เอา scope มาให้ scope หกด้วย
บนบ้าน ล้มล้มล้มเออผมเจ็บผมเจ็บ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่จะตายผมจะตาย
นี่หงายท้อง
คุณครูเข้าบ้านแล้วเหรอ
ไม่รู้จักสไนยิงวัวได้สไนยิงวัวได้นะถูก
จริงผม
มันโหดมากเลยนะสไนเนี่ย
บอกแล้วแต่ผมไม่ชอบผมลาก
ใช่แล้วเราก็
ผมชอบลากยิงทีละตัว อุ้ย คงคนละทางเลย ไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเราอยู่ในวงทู ทูเราอยู่ในวงด่วนเลย
เห็นตำแหน่งเห็นตำแหน่งคนแล้ว
รวมรวมรวม ไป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 
เห็นตำแหน่งมาแล้ว
ทูมันเหลือสี่มันเหลือสี่ ใจใจเย็นอย่าอย่าชาร์จอย่าชาร์จอย่าชาร์จใช้
Attack the mark.
sniper มีสองตัวสู้ได้สบาย
Help!
เฮ้ยล้มโอ้ย
นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
ไป มันอยู่ มันอยู่ด้านหน้าครับ โอ้โหอย่างนี้ ร้อยแต่ในเหมือนกัน